อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูซุปดาระ danging นะคะ เริ่มขั้นตอนแรก ใส่น้ำในหม้อ จากนั้นใส่เนื้อวัวลงไปค่ะ ต้มเนื้อวัวให้เปื่อย ระหว่างต้มก็ช้อนฟองออกด้วยค่ะ จากนั้นใส่ตะไคร้หนึ่งต้น ตามด้วยรากผักชี ขิง หอมใหญ่ มะเขือเทศ แล้วก็มันฝรั่งค่ะ อันนี้ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ต้มให้เดือด แล้วก็ใส่เครื่องซุปค่ะ จะใส่แค่ที่ห่อกับผ้าก่อนนะคะ ส่วนที่เหลือเอาไปผัดกับน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วปรุงรสด้วยเกลือค่ะ คลุกๆให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ส้มแขกลงไปค่ะ มาผัดเครื่องซุปกับกระเทียมหอมแดงนะคะ ผัดให้สุกเหลืองแล้วก็ให้มีกลิ่นหอมค่ะ เสร็จแล้วเอามาใส่ในหม้อซุปค่ะ วิธีนี้จะทำให้ซุปมีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นนะคะ ต้มต่ออีกนิดแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ซุปดาระ danging นะคะ ซุปดาระ danging ทำง่ายๆค่ะ เอาไว้เปิดปอซอนะคะ ลองทำตามกันดูค่ะ อืม